สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่อง Metta Channel วันนี้เราจะพาชาวราศีเมถุนไปดูสิ่งของนำโชค ที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชาวราศีเมถุนเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วว่องไว มักขาดความรอบคอบ อีกทั้งยังเป็นคนที่เบื่อง่าย ไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆตลอดเวลา ชื่นชอบการอยู่กับธรรมชาติ ยึดมั่นในความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง และการที่ชาวราศีเมถุนมีดาวพุธคอยปกป้องดูแล จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูด การเขียนและงานช่างต่างๆ ดังนั้นอัญมณีที่เป็นสิ่งนำโชคของชาวราศีเมถุน ได้แก่เจ้าสามสี ซึ่งเป็นอัญมณีที่สามารถเปลี่ยนสีได้ จะช่วยเสริมชีวิตชีวาให้กับชาวราศีเมถุนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สิ่งของนำโชคของชาวราศีเมถุน ก็ได้แก่ข้าวของเครื่องใช้ หรือของตกแต่งที่มีสีเหลือง สีเขียว หรือสีน้ำเงิน ส่วนเลขนำโชคก็คือเลข 4 ตัวอักษรนำโชคก็คือตัว D หรือตัว M และนกสาลิกา หรือนกขุนทอง ก็เป็นสัตว์นำโชคของชาวราศีเมถุนอีกด้วย อีกทั้งการปลูกโมก ต้นเข็ม หรือโป๊ยเซียนไว้บริเวณบ้าน จะทำให้ผู้ที่เกิดในราศีเมถุนมีแต่ความสุข สงบร่มเย็น ปราศจากอุปสรรคทั้งหลาย เป็นไงคะชาวราศีเมถุน ลองไปหาสิ่งเหล่านี้มาปลูกไว้หรือมาพกไว้ใกล้ตัวนะคะ อาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเจริญรุ่งเรือง ปราศจากอุปสรรคทั้งปวงได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญฝากกดติดตามช่อง Metta Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ